สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับการวิเคราะห์สกอร์สูงครึ่งเวลาแรก by ทีเด็ดโซน่านะครับ ก่อนอื่นเราไปสรุปผล Vip ค่ำคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับ ก็พอดีเมื่อคืนเมื่อคืนนี้ติดธุระก็เลยไม่ได้ลงมาในช่องนะครับ ผมให้ไว้ในกลุ่ม ก็เป็นรายการออสเตรียบุนเดสลีกาเตะเวลาทุ่มครึ่ง คู่ระหว่างสตวมการ์ดพบ ดับเบิลยู เอส จี วัตเทน ผลสตวมการ์ดชนะไป สอง ประตูต่อหนึ่ง ก็มีประตูในครึ่งเวลาแรก สาม ลูกเลยนะครับผม ก็ทำกำไรให้กับสมาชิกภายในกลุ่มกันเป็นอย่างดี ใครสนใจเข้ากลุ่ม แอดไลน์มาที่ บี เอ เอ็น บี เอ แอล แอล เจ็ดแปดเจ็ด บี เอ เอ็น บี เอ แอล แอล เจ็ดแปดเจ็ด ภายในกลุ่มของเราก็ยังมีการสอนเทคนิคการดูราคาพูลนะครับ ดูราคายังไงให้เกิดสกอร์ ในกลุ่มของเราก็ยังมีทีมงานเซียนสายสกอร์อีกถึง เก้า ท่าน ที่คอยให้ทีเด็ดสูงแรกภายในกลุ่มกันด้วยครับผม ต่อไปเราไปดูสรุปผลตาราง Vip รวมเซียนภายในกลุ่มกันนะครับ ก็ถือว่าก็ยังทำกำไรให้กับสมาชิกภายในกลุ่มกันอย่างดีมาโดยตลอด ใครสนใจเข้ากลุ่ม แอดไลน์มาที่ บี เอ เอ็น บี เอ แอล แอล เจ็ดแปดเจ็ด บี เอ เอ็น บี เอ แอล แอล เจ็ดแปดเจ็ด ทักมาขอเข้ากลุ่มฟรีๆกันได้เลยนะครับผม ต่อไปเราไปดู Vip สูงแรกประจำค่ำคืนวันที่ สิบ ตุลาคม สองห้าหกห้า เป็นรายการเช็คลีกาสอง เตะเวลา สองทุ่มตรง คู่ระหว่างซิกมาโอโลมุสบีพบสลาเวียปาร์คสอง ราคาเปิดมาให้ซิกมาต่อที่ครึ่งลูก จ่ายน้ำให้ซิกมา หนึ่งจุดแปดหนึ่ง จ่ายน้ำให้สลาเวียปาร์ค หนึ่งจุดเก้าเจ็ด ราคาพูบอกว่าถ้าเจ้าบ้านชนะจ่าย หนึ่งจุดแปดศูนย์ ถ้าเสมอจ่าย สามจุดหกศูนย์ ถ้าทีมเยือนชนะจ่าย สามจุดแปดศูนย์ จากราคาครึ่งลูกจ่าย หนึ่งจุดแปดศูนย์ เป็นราคาของบอลที่จะชนะราคาไปได้นะครับ เจ้ามือได้ให้ความสำคัญกับเจ้าบ้านนะครับผม ต่อมาราคาไหลก็ยังอยู่ที่ครึ่งลูกนะครับ จ่ายน้ำให้เจ้าบ้าน หนึ่งจุดแปดศูนย์ จ่ายน้ำให้ทีมเยือน สองจุดศูนย์ศูนย์ ราคาพูบอกว่าถ้าเจ้าบ้านชนะจ่าย หนึ่งจุดแปดศูนย์ ถ้าเสมอจ่าย สามจุดเจ็ดห้า ถ้าทีมเยือนชนะจ่าย สามจุ จุดแปดศูนย์ จากราคาเปิดและราคาไหลมานี้นะครับผม เจ้ามือยิ่งมองว่าเกมวันนี้ เจ้าบ้านเนี่ยจะเป็นฝ่ายชนะไปได้ เพราะว่าขยับน้ำทีมเยือนขึ้นไปถึง สองจุดศูนย์ศูนย์ บวกกับขยับพูเสมอขึ้นไปถึง สามจุดเจ็ดห้า อีกด้วย ต่อมาเรามาดูราคาสูงเต็มเวลา เปิดมาที่ สองจุดห้า จ่ายน้ำให้ฝั่งสูง หนึ่งจุดแปดศูนย์ จ่ายน้ำให้ฝั่งต่ำ สองจุดศูนย์ศูนย์ แล้วราคาสูงเต็มเวลาก็ขยับไหลไปที่ สองจุดห้า ควบสาม จ่ายน้ำให้ฝั่งสูง หนึ่งจุดแปดห้า จ่ายน้ำให้ฝั่งต่ำ หนึ่งจุดเก้าห้า ก็ดูแล้วจากราคาสูงเต็มเวลานี้นะครับ ไหลขึ้นไปแบบนี้ ก็มองแล้วว่าจะมีประตูจากทีมเจ้าบ้านอย่างน้อยหนึ่งลูกอยู่ในมือ ต่อไปเราไปดูสถิติของทั้งสองทีมนะครับผม เออบอลคู่นี้ก็ยังไม่เคยพบเจอกันมานะครับ เราไปดู สิบ นัดหลังสุดของเจ้าบ้าน ชนะ สี่ เสมอ สาม แพ้ สาม มีประตูในครึ่งแรก แปด เกม สูงเต็มเวลา ห้า เกม สิบ นัดหลังสุดของทีมเยือน ชนะ สาม เสมอ สอง แพ้ ห้า มีประตูในครึ่งเวลาแรก เก้า เกม สูงเต็มเวลา เจ็ด เกม ต่อมาเราไปดูแรงจูงใจกันนะครับ เจ้าบ้านอยู่อันดับ แปด แข่ง สิบ นัดมี สิบห้า คะแนน ถ้าวันนี้เจ้าบ้านชนะ อันดับจะขยับขึ้นไปอยู่ที่ หก ทันที ส่วนทีมเยือนอยู่อันดับที่ สิบสี่ มี สิบเอ็ด คะแนน แต่ถ้าวันนี้ทีมเยือนชนะ อันดับก็ขยับขึ้นเหมือนกันนะครับผม ดูแล้วเกมวันนี้ทีมเยือนก็จะมาเปิดเกมสู้กับเจ้าบ้านเหมือนกัน แล้วก็อาจจะยิงประตูใส่ทีมเจ้าบ้านได้อีกด้วย ดูแล้วเกมวันนี้เจ้าบ้านจะสามารถเอาชนะไปได้ แต่ก็อาจจะเสียประตูให้กับทีมเยือนด้วย ไปสกอร์สูงครึ่งเวลาแรก ถ้าครึ่งแรกไม่มาย้ำหลังทันทีที่ หนึ่งจุดห้า ลงมา ใครสนใจเข้ากลุ่ม แอดไลน์มาที่ บี เอ เอ็น บี เอ แอล แอล เจ็ดแปดเจ็ด บี เอ เอ็น บี เอ แอล แอล เจ็ดแปดเจ็ด ทักมาขอเข้ากลุ่มฟรีๆกันได้เลยนะครับ ก่อนจากกันไปขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ